ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ห้าเก้าแปดพารวยนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับแอดก็ได้มาตามหาอาจารย์โต้งเตงนะครับเนาะเซียนคำนวณทางกับมะเพียนเฮานะครับ ก็มาไป หาอาจารย์โต้งเตงแล้วก็ ถามตัวเลขแนวทางน้ำอาจารย์โต้งเตงว่าในงวดนี้ ได้ คำนวณได้โตใดนะครับสำหรับเซียนคำนวณสูตรเด็ดๆนะครับเอามาเข้าไปหาอาจารย์ตรงเตงพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับอ่าสวัสดีครับ
หนึ่งใบ
สวัสดีครับ
อาจารย์ตรงเตงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แปดสอง มื่อนี้ก็มีแนวทางของ
อ๋อเป็นจังไดบัดนี้อยากได้แนวทางนี่นี่มัน
เออ ได้เลยครับจัดไปเลยงวดนี้
<laughs> งวดนี้จัดไปเลย
จัดหนัก
จัด
มันบ่
บ่อาจารย์
จัดหนักเลยงวดนี้
ฮ่าฮ่า อ่ะเบิ่งแนวทางอาจารย์โตเตียงครับ
อ๋อ
อืมครับจัดหนักเลย
ผม
เด่นหยังแน่บัดนี้งวดนี้
อันนี้
งวดนี้เด่นอะไรบ้าง
เด่นเก้ารองศูนย์เลขเลขบน
เด่นเก้ารองศูนย์นะครับ
ครับเลขบนครับเลขบน
อืมเก้ามาเนี่ย
อืม
เด่นเก้า
รองศูนย์
เก้าไม่มาศูนย์มาแทน
เด่นเก้า
ว่าจังสันบ่อาจารย์
ว่าเลขเป็นตารางเก่าครับเลขตาราง
รองศูนย์ รองศูนย์นะครับ
มาบนล่างได้นะครับเมียนบ่
มาได้ตัวนี้
อ่า มาผมใส่ละ หัวก็อยู่ดีเลย
ดูดีมันเดือดบดเดือด
เออ
เด่นเก้ารองศูนย์นะครับ
เอาต่อไป
จับคู่ครับ
จับคู่กับมี
จับคู่
ส่วนมากเฮ็ดเลขเป็นตารางนะครับบ่ได้เฮ็ดเป็นอันคือของผู้อื่นอันนี้เป็นตารางเลยเลขจับตาราง
อ๋อ ครับผม
ครับไอ้เบิ้งนะครับนี่เป็นตาราง
ตามชมเลยครับ
อืม
ตาล่างมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีศูนย์มีหนึ่งมีสองเอาจะมาตัวไหนครับ
ตาราง อืมจับคู่ให้พวก
จับคู่กันเลยที่ ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองแปดสองเก้าสองศูนย์กับทุกตัว อืมก็เป็นแปดศูนย์
โอ้ สามตัวนี้มี
เก้าศูนย์
หนึ่งเก้าสองบ่
ตาม ครับตามตัวมีสองหาง
สามตัวสองหางหนึ่งเก้าสอง เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับมีแค่นี้
นะครับ เน้นที่หนึ่งเก้าสองบ่
เออเรียนทุกหางตามตัวเรียนทุกหาง
อ้าวสามตัวให้ที่
อ๋อเน้นทุกหางนะครับ
หนึ่งเก้าสองกับ
แล้วก็ไปเขาเลข
หนึ่งเก้าสองครับ
เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
เลขท้ายเลขหน้าก็ได้เลขนี้
โอ
เก้าสองบน้หรือล่าง
ในงวดก่อน
อันนี้เลขบนครับสูตรนี้เลขบน
เข่าท้ายสามตัวนะครับ
บนอย่างเดียวนะครับเน้นที่เก้าสองกับศูนย์สอง
ฉะนั้นแล้วก็ เอฟ ซี ก็ยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อในงวดที่ผ่านมาเข่าสามตัวละหลังนะครับ
นะมันน้อยตัว
เลขท้ายเข่าท้ายสามตัวนะครับ
เอาเอามาให้โชว์น้ำแน่บาน
เอา
โชว์ใกล้ๆกล้องแน่บาน
อันนี้เลขบน
อ่าใครดูไม่ชัด
บนนะครับ
จะใกล้ๆให้นะครับผม วิ่งที่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนะครับตัวประกบที่เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าสองศูนย์สองสามตัวให้ที่หนึ่งเก้าสองกับเจ็ดเก้าหนึ่งครับผม อาจารย์ตรงเตียงพารวยนะครับผม มีแค่นี้อ่าเอาตัวเลขไปจัดซื้อจัดหาเลขรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลนะครับ เลขท้ายสองตัวเก้าสองศูนย์สอง หรือบนก็ว่ากันป้ายนะครับ จัด
แล้วก็สองหนึ่ง
อ๋อ สองหนึ่ง
สองศูนย์สองสอง
สองศูนย์แล้วก็สองสองนะครับอ๋อเป็น
ครับแต่พอล่างก็ต้องซื้อบนนะครับอันนี้ล่าง
ล่างนี่ สี่หางอ๋อหกหาง
หัวหาง
หกหางนะครับสี่ศูนย์
ว่างวดนี้ได้แค่
สี่หนึ่งสี่สอง
ได้แค่หกหางครับ
สองศูนย์สองหนึ่ง
มันจะมี
สองสองนะครับ
มันจะมีหกหางมีเก้าหางมีสิบห้าหาง บางงวดจะได้สิบห้าหาง
แต่ว่า
งวดก่อน
คัด
งวด
บ่จับ
มาแล้ว
นี้ได้หก
หกหาง
อันนี้คัดมาแล้วอัน
คัด
อ๋อ
บ่
มาแล้วครับ
ครับผม คัดมาแล้วงวดนี้เอาสองคือมีซ้ำตัวสองตัวบาเนี่ยยัน
เอามันก็มาสองเงินตัว
สองสองกันดิ
อ๋อ
สี่สองกับสองสอง
สาเหตุที่ว่าได้สองสองมันบ่
เลยสองสอง
ครับผมว่าอยู่คือจังสองตัวซ้ำกันซะ
วิ่งสี่รองสองครับงวดนี้เลขล่าง
ล่างวิ่งสี่ลองสอง
ครับ
มา ทางนี้เห็นบาท ใกล้ๆให้หน่อยปู่เยี่ยมมองไม่เห็นอ่ะโค้งสุดท้ายปล่อย
วันที่สิบหก
ที่สิบหก
หางเดียวนะครับผม
วันที่สิบหกจะปล่อยโค้งสุดท้าย
ครับ
อ๋อหางเดียวเน้นๆเลย
หางเดียวเน้นเลขสามตัวไปเลย
อ๋อครับผม
หางเดียวแล้วก็เลขสามตัวหางเดียวเลข ล่างหางเดียวครับวันที่สิบหกบ่เกินสามโมงเช้า
ชมทุ่งนาแล้วครับ
อ๋อครับผมครับผม
เดี๋ยวปล่อยเน้น อันนี้เลขล่าง
บันทึกแล้วของใคร ว่าได้ลากับบันทึกเลย
ก็ขอบคุณขอบคุณ นะครับอาจารย์ตวงเตงเซียนคำนวณทั้งอำเภอเพ็ญนะครับ ที่ ให้แนวทางมาในค่าครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม โค้งสุดท้ายแท้ๆอาจารย์ตวงเตงพนัดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ มาเอาสรุปโค้งสุดท้ายคืออาจารย์ตรงเตงเพิ่นจะตัดลงให้เหลือหน่อยโตนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับจะตัดลงให้เหลือหน่อยหาง นะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับก็ ยังเป็นหลายตัวคือยังบ่ทันได้ตัดออกอีกนะครับ จะมีการตัดลงอีกให้เหลือหน่อยตัวลงอีกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดมักท่านใดชอบ ก็บ่ถึงขั้นหลายหางเนาะครับเนาะหกหางนะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับ ก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับทางช่องนะครับ สนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้ม่อมเมา ให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ เพราะว่า ทุกเซียนนะครับทุกอาจารย์ทุกเซียนทุกค่ายทุกสำนักนะครับ มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะครับหลุดได้ก็เข้าได้เข้าได้ก็หลุดได้นะครับ นี่เป็น สูตรสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านี้เท่านั้นเด้อครับเด้อ เอามักชอบตัวใดก็รีบจัดเลยนะครับ เฝ้าหาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยก่อนที่จะหมดแผงนะครับ เพราะว่า ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ตรงเตงปล่อยลงไปบ่โดนนะครับเนาะบ่หลายมือ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะเกลี้ยงแผงเลยนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาจะเข้าเป็น ท้ายสามตัวนะครับ งวดนี้จะเข้าเป็นท้าย เป็นสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งบอนะครับหรือว่าสองตัว ล่างบอนะครับสองตัวท้ายล่างบอกะมาลุ้นกันนะครับในงวดนี้นะครับ ครับมื้อนี้ก็พามา ชมท้องทุ่งก่อนนะครับก็เอาตัวเลขแนวทางกันไปกะ มาชม ท้องทุ่งตามวิถีชีวิตพื้นบ้านแล้วนะครับก็เอาตัวเลขแนวทางไป รีบจัดซื้อจัดหากันนะครับ เห็นฉลากกินแบ่งรัฐบาลมีหมายเลขที่ลงท้ายด้วย สี่ศูนย์ สองศูนย์ สี่หนึ่ง สองหนึ่ง สี่สอง สองสอง ก็หยิบจับไปเลยนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์ตรงเตงนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งสูตร สูตรบนนะครับทีนี้ดูสูตรบน นี่ครับสูตรบนของเพิ่นก็ได้มีเก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สองนะครับส่วนสามตัวเพิ่นเน้นอยู่ที่หนึ่งเก้าสอง ตัวรองคือเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่นเด่นที่เก้า รองที่ศูนย์นะครับ เอามักชอบก็รีบเลยนะครับรีบจัดเลย เอาสำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็คงจะมีตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์ให้แก่ทั้งช่องห้าเก้าแปดพารวยนะครับ สำหรับท่านใดที่กด แชร์ ก็ขอให้ถูกให้ได้นะครับกดไลค์ขอให้รวยกดทั้งแชร์ ทั้งติดตาม ด้วยก็ขอให้ถูก ฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ซื้อฉลากก็ให้ได้รางวัลใหญ่ๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกทุกท่านครับผม